ค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปดูหินเศียรราชินีกันค่ะ ตอนนี้เราก็เดินตามหลังพี่ไกด์กันไปเลยค่ะ วันที่เราไปก็คือท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ อากาศกำลังดีไม่ร้อนและก็ไม่เย็นค่ะ อุทยานแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ส่วนเหนือสุดของเกาะไต้หวัน พื้นที่ก็จะเป็นแหลมยื่นไปในทะเลแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าการเซาะกร่อนของน้ำทะเลและลมทะเล ก็ทำให้เกิดโขดหินงอกเป็นรูปร่างเป็นลักษณะต่างๆค่ะ เช่น หินเศียรเจ้าหญิง หินหัวมังกร
หินรูปหัวใจ
และนี่คือภาพมุมหน้าผานะคะ ซึ่งสวยมากๆเลยค่ะ
เอ๊ะ หรือว่าตอนนี้เรามาเหยียบดวงจันทร์กันแล้วเนี่ย
มาถึงที่แล้วพลาดได้ไงก็ต้องเดินแบบซะหน่อยค่ะ ใครที่ชอบการท่องเที่ยวแนวนี้นะคะ ก็ตามเรามาเลยค่ะ อุทยานเย่หลิวไต้หวันค่ะ
ไต้หวันนะคะ ขอสามคำค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเย่หลิวนะครับ
เย่หลิวค่ะ unseen
มีเศียรราชินีครับผม
ราชินี
จ่าแซมแห่งไต้หวันนะครับ
จ่าแซมเนาะแล้วที่นี่
ร่มรื่นเย็นสบายกำลังดีครับ
ปีนี้ผ่านอะไรมาเยอะจริงๆ แม้บางเรื่องจะเป็นความทุกข์ บางเรื่องจะเป็นความสุข และบางเรื่องก็อยู่ได้แค่ในความทรงจำ